อีกย่านหนึ่งคนที่มาซีอานอ่ะไม่อยากจะให้พลาดเลยก็คือ ส่วนนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นถนนคนเดิน แล้วก็บอกให้เลยครับว่าย่านนี้อาหารฮาลาลอ่ะเยอะมากเพราะว่าย่านนี้นะครับเป็นย่านที่คนมุสลิมจีนอ่ะอยู่กันเยอะและอีกอย่างเลยก็คือมีมัสยิด
เพราะ
สองพันถึงสามพัน ปีนะครับอยู่ตรงแถวนี้ด้วยบรรยากาศรอบๆนะครับก็จะคล้ายๆเหมือนถนนข้าวสารบ้านเราอ่ะแต่เนี่ยจะใหญ่กว่า
บรรยากาศ
แล้วก็มีร้านอาหารสองข้างทางให้เราสามารถที่จะเลือกรับประทานกันได้เลย ยิ่งช่วงเย็นๆจนถึงกลางคืนอ่ะบอกเลยครับว่าคนอ่ะมาเดินที่เนี้ยกันโคตรเยอะเลย เพราะว่าที่เนี้ยมีหลากหลายให้แต่ละคนอ่ะสามารถที่จะมาเลือกของกิน เนื่องจากว่ามีร้านอาหารเยอะมากจนแบบเลือกไม่ถูกเลยว่าจะไปร้านไหนดี แต่ Sararif อ่ะสังเกตว่ามีอยู่ร้านหนึ่งข้างหน้านะครับเป็นร้านที่แบบเอ้ยน่าสนใจเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันดีกว่า ดูเผินๆนะครับร้านนี้เหมือนกับจะเป็นเนื้อสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะที่เสียบไม้แล้วก็เขาเองก็เอามาย่าง แต่ Sararif อ่ะอ่านไม่ออกว่าข้างหน้าร้านอ่ะเขาเขียนว่าอะไรพอเดินเข้าไปอ่ะโอ้โหบอกเลยครับว่าร้านเนี่ยขายเนื้อแกะเนื้อแพะเสียบไม้นะครับอย่างร้านเนี่ยเป็นร้านฮาลาลด้วยนะครับเนี่ยเองคนทำอ่ะเขาก็ใส่หมวกกอปิยอด้วยลักษณะของการย่างนะครับเขาก็จะเอาเนื้อแกะนี่แหละครับมาเสียบไม้อย่างนี้แล้วก็เขาเองก็จะมีน้ำซอสอยู่ข้างๆเพื่อที่จะเอามาทาบนเนื้อแค่ดูจากการทำอ่ะแค่นี้ก็แบบโคตรจะดูน่ากินแล้วอ่ะครับแต่บอกให้เลยว่าทีเด็ดอ่ะยังไม่หมดทางร้านเองนะครับก็มีกระทะที่เขาอ่ะจะเอาเนื้อแพะนะครับมาย่างแล้วก็มาทำการผัดกันตรงนี้ด้วยนะหรือว่าใครที่แบบอยากจะกินปลาหมึกอ่ะนี่เองก็จะมีปลาหมึกตัวโคตรชิ้นใหญ่เลยเหมือนกันแต่ส่วนตัวเป็นคนชอบทานเนื้อ
แต่ อีก ลัก
Sararif คิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่ Sararif อ่ะคงต้องจัดแล้วนะครับซึ่งนี่เองก็จะเป็นภาพที่ทางเขาอ่ะกำลังเอาน้ำซอสนะครับมาทาบนตัวเนื้อแพะแล้วก็เขาเองก็จะชโลมตัวซอสอ่ะให้มันเข้ากันแล้วก็เอามากริลให้มันสุกคนคงอยากจะเห็นภายในร้านกันแล้วใช่ไหมครับ Sararif จะพาทุกคนอ่ะเดินเข้ามาในร้านกันดีกว่า ซึ่งนี่เองก็จะเป็นร้านของประเทศจีนนะครับสังเกตว่าเป็นร้านฮาลาลซึ่งในเมืองซีอานอ่ะคนมุสลิมจะอาศัยกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับพนักงานของที่นี้ก็จะใส่ผ้าคลุมผมจะใส่กอปิยออะไรเพื่อแสดงสัญลักษณ์ของความเป็นมุสลิม
ซึ่ง
ซึ่งร้านที่ Sararif เข้ามานะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สองถึงสาม ชั้น ถ้าจะไม่ผิดงั้นเดี๋ยวเราอ่ะเดินขึ้นมานั่งชั้นสองกันดีกว่านะครับนี่เองก็จะเป็นบันไดที่เราอ่ะจะเดินขึ้นไปหาโต๊ะที่นั่งกันส่วนตัวรู้สึกชอบมากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสมาที่เมืองซีอานประเทศจีน เพราะว่าเมืองนี้คนมุสลิมอยู่กันเยอะและอีกอย่างก็คือมีประวัติศาสตร์ของอิสลามอ่ะค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราเองก็ถึงชั้นที่เราอ่ะจะมานั่งกันแล้วนะครับ ซึ่งนี้เองก็จะเป็นโต๊ะที่เราเลือกมาทานกันตรงนี้ครับ